เวลาเราพูดถึงกำนันหรืออาจจะเชื่อมโยงกับบ้านใหญ่ลักษณะมันจะต้องเหมือนกับว่าเอ๊ะเป็นคนของบ้านใหญ่เป็นเป็นคล้ายๆกึ่งๆลูกน้องอาจารย์แต่ว่า
อือฮึ อือฮึ อ่า
ภาพที่เราเห็นเนี่ยเอ้ยมันดูว่าคนเป็นกำนันแต่ทำไมถึงถึงเรียก
อ่า
ผู้บริหารระดับสูงของอบจมาอวยพรเหมือนกับว่าราวกับว่ากำนันเนี่ยเป็นผู้ใหญ่มากกว่าด้วยซ้ำมันเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
อ่าอ่าอันนี้ก็คงต้องดูว่าความเชื่อมโยงของความเป็นบ้านใหญ่นะครับนะครับที่โอเคอาจจะก่อตัวมาจากตำแหน่งเล็กๆอย่างนี้แหละผู้ใหญ่บ้านกำนันแต่การสถาปนาตัวมาเป็นเป็นบ้านใหญ่ได้เนี่ยนะครับมันคือการที่บ้านใหญ่เนี่ยพัฒเปลี่ยนแปลงสถานะของตัวเองจากบ้านใหญ่ในฐานะคนที่เป็นนักการเมืองในระดับพื้นที่เล็กๆใจถึงพึ่งได้ดูแลสาธารณสุขสุขดิบประชาชน
อืม
ไปสู่การทำธุรกิจที่มันค่อยเติบใหญ่ขึ้นในพื้นที่ของตัวเองบ้านใหญ่ที่แบบคุมได้ทั้งจังหวัดก็คือธุรกิจนั้นมันแผ่อาณาจักรออกไปทั่วทั้งจังหวัด
ครับ
นะครับอันนี้คือคือคือสิ่งที่ทำให้บ้านใหญ่เนี่ยมันมันมีความใหญ่ไม่เท่ากันในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดบ้านใหญ่ที่แผ่อิทธิพลไปได้ทั้งจังหวัดเนี่ยเขาก็พัฒนาตัวเองจากการเป็นบ้านใหญ่ธรรมดาไปสู่นักธุรกิจในพื้นที่
อืม
สุดท้ายเขาก็ลงสนามการเมืองเป็นนักการเมืองระดับชาติเป็นนักการเมืองระดับท้องถิ่นแล้วก็คุมเครือข่าย network เชื่อมโยงผลประโยชน์ต่างๆทั้งกับฝ่ายข้าราชการประจำกับนักธุรกิจหน้าใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมาเพราะว่าวันนี้การเมืองในนครปฐมก็ต้องยอมรับว่าบ้านใหญ่ไม่มีตระกูลใดตระกูลหนึ่งคุมนครปฐมได้เบ็ดเสร็จในทางการเมืองนะครับ
อืม อืม ครับครับในแง่ในแง่นี้ก็ยิ่งทำให้ตัวกำนันนกเนี่ยมีความสำคัญกับบ้านใหญ่ถูกไหมครับ
อ่าแปลว่าเขาต้องพึ่งพา กลุ่มอื่นๆใช่ใช่วันนี้สมมติในทางการเมืองกำนันนกเนี่ยก่อนหน้านี้นะสมมติก่อนที่จะมีคดีเนี่ย
อืม
ในฐานะที่เราไปดูเฉพาะความมั่งคั่งในทางธุรกิจของกำนันนกเนี่ยถ้าเขาไปสนับสนุนกลุ่มไหนในทางการเมืองในพื้นที่กลุ่มนั้นก็จะมีความเข้มแข็งขึ้นทั้งในการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นหรือแม้แต่การเลือกตั้งระดับชาติเพราะว่าธุรกิจระดับหลักพันล้าน
อืม
คนที่เกี่ยวข้องในธุรกิจของเขาจำนวนขนาดไหนใช่ไหมครับ
ก็ยิ่งต้องวิ่งเข้าหา
จะเป็นฐานเสียงได้จำนวนมหาศาลเลย
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ